สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ก็ VP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ของวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะครับฮานอย VIP ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับ VIP นะ ออกทุกๆวันนะครับเวลา 1 ทุ่ม ถึง 1 ทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างอ้าวชมจดเอานะครับจดเอาทุกตัวเลยนะ วันที่ 28 มิถุนายน 2566 ฮานอย VIP เด่น 890 เน้นที่ 8 กับ 9 นะครับ 9229 9339 9449 9559 9669 8228 8338 8448 8558 8668 ครับ ชมใกล้ๆหน่อย ชมใกล้ๆหน่อยนะ เด่นนะครับตามนี้นะตามนี้ ครับ จึก อันนี้คือตัวเด่นนะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะ ประมาณนี้นะครับ เน้นที่0เอ้ยที่9นะนี่ครับ9 9 93นะครับเด่นนะ83นะ95 85 86 92นะครับเด่นนะ ที่ไม่วงกลมก็คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ วิ่งลูดก็คือ9นะ8คือตัวรองนะครับ วิ่งลูดคือ9รอง8นะครับ ตามนี้นะครับฮานอย เฉพาะกิจนะครับ อ๋อมันทำไม ไม่ไปล่ะ มันจะไปไหนเนี่ย อ้าวตามนี้ก็พอ ตามนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ลงให้วันละ4คลิปนะฮานอยมีฮานอยอะไรบ้างคะเนี่ยไปดูที่สำหรับคนที่พลาดฮานอยแรกๆฮานอยแรกนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะ ออกเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่ง 7 8 9 เด่นนะ จดเอาเลยครับ ฮานอยที่2ออก 5 โมงเย็นนะ ฮานอยพิเศษนะครับ4 5 6นะครับเน้นที่4กับ5จดไว้ด้วยนะครับ ฮานอยที่3นะครับฮานอยปกตินะ7 8 9นะครับออก1ออก6 โมงเย็น6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับส่วนฮานอยสุดท้ายนี่ออก1 ทุ่มนะ1 ทุ่มนะครับ890เน้นที่8กับ9นะครับจดไว้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับตามนี้เลยได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ